มา มา มา
เฮ้ยรู้ แลแม่นป๋า
เห็น
เห็นแล้วไซไม่เลี้ยป๋าบ้างเห็นลบมาทีไรก็เลี้ยแต่มะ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 เลี้ยป๋าบ้างไม่ได้รู้
ได้ตอนเช้าได้ไหม
ไม่ได้ ตรงตอนนี้ออกไปแล้วลบเข้ามาไหม แล้วเลี้ยป๋าด้วย ไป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 
ป๋า
ไอ้ว่าปรีเหรอ
มาอยู่ไหน
เอาแล้วบอกว่าให้เลี้ยป๋าเลี้ยป๋าเลี้ยมาแล้ว ไม่มีปัญหาอะไรอะรู้แค่ต้องเลี้ยแต่มา
เรื่องนี้ป๋าช่วยไม่ได้หรอก
โอ้ มีเรื่องไหนแค่ป๋าช่วยรู้ไม่ได้ รู้ลองบอกมาสิว่าเรื่องไหนแค่ป๋าช่วยรู้ไม่ได้
ตอนเช้าต้องจ่ายค่าเทอม
โอ้รู้มาอยู่ในครัวรู้มาอยู่ในครัวมาทำกับข้าวอยู่
มา มา มา